ที่ดินเปล่าพิมลราชบางบัวทองนนทบุรีขนาด ห้า ไร่ หน้ากว้าง สามสิบเจ็ด เมตร ที่ดินติดถนนคอนกรีต ที่ดินติดกับโครงการหมู่บ้านพฤกษา สามสิบ บางบัวทอง และรอบๆที่ดินจะเป็นโครงการหมู่บ้านอีกหลายที่ มีทางลัดเดินทางได้หลายเส้นทาง ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง ห้า กิโลเมตร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ที่ดินเนื้อที่ขนาด ห้า ไร่ สองพัน ตารางวา ด้านหน้าที่ดินหันทางทิศตะวันตก เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง หรือจะทำสวนเกษตร โกดัง ออฟฟิศก็ได้ ไม่ต้องชำระค่าส่วนกลาง รายเดือน รายปี สาธารณูปโภคพื้นฐานมีครบเช่น น้ำประปา ไฟฟ้า ที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร บริเวณปากทางเข้าเป็นหน้าหมู่บ้านจัดสรร ทำให้ถนนทางเข้าค่อนข้างสะอาด สว่าง และปลอดภัย ถนนทางเข้าเป็นทางสาธารณประโยชน์ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และรอบๆที่ดินเป็นหมู่บ้านใหญ่อีกหลายแห่ง อาทิเช่นหมู่บ้านพฤกษา สามสิบ บางบัวทอง หมู่บ้านศิรารมณ์ และหมู่บ้านศิลปากรพาร์ค การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้กับถนนกาญจนาภิเษก ใกล้แหล่งช้อปปิ้งสำคัญ เช่น เซ็นทรัลเวสเกต อิเกียบางใหญ่ และบางใหญ่ไนท์บาซ่า เป็นต้น ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ